ยอดกล้าวันนี้เราเจอกับสุดหล่อเคยชกกันบ้างยัง
ยังครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
116ครับ
มาว่าเช้าก็เกินนิดหน่อยนะ
ครับ
ก็ซ้อมอยู่เพชรยินดีเหมือนเดิมตอนนี้ชกมวยเท่าไหร่ได้เราเนี่ย สัก
สิบได้ครับ
70-80กว่านะสามไฟหลังๆนี่เป็นไงบ้างของเรา
ก็ แพ้หนึ่งชนะสองครับ
จะหนึ่งล่าสุดชกร้อยล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
115
วันนี้ 116คุมกิโลรอบนี้
16 ก็สี่นิดๆครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเราประเภท
ก็56 ฝีมือครับ
ฝีมือนะเป็นไงสุดหล่อนี่ยังไงเข่าไหม
มวยเข่าครับ
ไปเข่านะว่าเช้ารูปใครรูปใครยาวกว่า
เขาก็ลอยกว่านิดนึง
ลอยกว่านิดนึงเอาเราเป็นคนจากจังหวัด
อุทัยธานีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับก็ไฟต์นี้ตั้งใจมากครับก็เอาชัยชนะกลับค่ายกลับบ้านครับผม
โอเคขอโชคดีครับผม
สวัสดีครับ
สุดหล่อวันนี้เราเจอกับ
ยอดกล้าครับ
ไม่เคยชก
ยังครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
116ครับ
ลดไปเท่าไหร่ว่าเช้า
ลดไป2 ปอนด์
ไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่สจารวนครับ
กี่วันนะรอบนี้
ไปสามสัปดาห์เชียครับ
เราชกมวยถึงร้อยไหม
ก็น่าจะถึงแล้วครับ
น่าน้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
ไปปล่อย59ครับ
ปีนี้เราอายุ
22ครับ
เราเข่าด้วยฝีมือ
ไอ้เข่าครับ
ของเขานี่เปิดเกมนะ เราน่าจะได้ลอยกว่าเขามั้ง
นิดนึงครับ
เราสูง
170ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไง
ก็ชนะน็อกวันพิชิตครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
117ครับ
วันนี้ก็
116
คุมกิโลได้
คุมโล2โลครับ
เอาลูกหลานจากจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์เด็กอุบล
ครับฝากแฟนมวย FC เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้คู่เจ็ดเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผม